Hello สวัสดีจ้ะ Hello เอา Happy birthday to you แต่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 เอาวันนี้ให้อวยพรตัวเองนะลูกนะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดใหม่ของทุกคนนะลูกนะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเจ้ากวางด้วยนะ <laughs> เอาเดวเดวอวยพรเดวเจ้ากวาง สวัสดีจุ๊ก อ้าวอวยพรเดว นี่สวยไหมดูดิ อุ้ยมีอุกกาบาตจากจักรวาลมาด้วยนะ ดูจานจิ เฮ้ย เหมือนกับที่ครูทำภาพอันนั้นเลยอ่ะ อ้าวหวัดดีจุก ไหนอวยพรเดว พิมพ์อวยพรมาดูอ่ะ อวยพรเตงกันเดว ขออวยพรให้พี่น้องเรา อ้าวพิมพ์มาเยอะๆดู <laughs> ถ้าเด็ก ขออวยพรให้พี่น้องเราอะไร ได้รับความมั่งคั่งเหลือเฟือ เหลือเฟือแล้วนะ เหลือเฟือเร็วๆเจ้ากวาง ให้เจ้ากวางอวยพรไง วันเกิดน้อนไง อย่าลืมไปติดตามเจ้ากวางอินสปายนะดึกนะ ได้รับปัญญา 5G อะไรของมัน <laughs> ได้รับปัญญา 5G ไอ้บ้า <laughs> อัปเดตด้วยนะ อันนี้ก็ไปล้าน G แล้วนะลูกนะ อัปเกรดชีวิตรัวๆ อ้าวรีบพิมพ์อวยพรมาเร็วๆอ้าวจะเป่าตอนไหนบอกครูเดี๋ยวครูเป่าให้นะลูกนะ นี่ไง ดูสิมีพลังอุกกาบาตด้วยนะ อุ้ย น่ากินจังเลยดึก Happy birthday ค่ะ เกิดใหม่ทุกวันเอาอวยพรตัวเองกันรัวๆนะลูกนะ วันนี้ใครเกิดใหม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ มีแต่ความสุขสงบใจเบิกบานใจ อ้าวห้าโดก็มาหวัดดีเจ้าเดียอีแล้วมันจริงๆเลย หวัดดีจุ๊บ อ้าวอวยพรเร็วคนละสองข้อ คนละสองข้อ มีความสุขสมหวังเร็วๆเร็วเร็วครูจะได้เป่าเทียนเดี๋ยว เอาให้เทียนไปถึงสุดปลายก่อน <laughs> ชีวิตอย่ารอให้ไปถึงสุดจุดปลายก่อนนะลูกนะ ชีวิตอย่ารอให้ถึงจุด สุดท้ายเหนื่อยสุดขีดแล้วค่อยกลับมาเจริญรุ่งเรืองนะลูกเจริญตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ โอเคไหม มีแต่หัวใจที่เบิกบานมีความสัมพันธ์ที่น่ารักกับซอสขอให้รู้สึกดีง่ายๆเก่งขึ้นทุกวันทุกวัน ว้าว อ่านยังรู้สึกดีเลยลูก ขอให้ทุกคนตื่นรู้ปัญญากระจ่างมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ซอสดักเตอร์ที่น่าดักจะเดินนาวจะเดินจะเดิน ขยายรัวๆใช่ได้ลูก ว้าว Amazing อ้าว เสร็จยังจะเป่าแล้วนะอ่ะ เดี๋ยวพิมพ์มารัวๆแล้วให้2ข้อเดี๋ยว ให้30ล้านข้อเดี๋ยวพิมพ์มาเลยรัวๆครูจะเป่าได้นะลูกนะเอาให้ถึงสุดนี่ก่อนไหม <laughs> ขอให้ทุกคนตื่นรู้ปัญญากระจ่างมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเจริญอ้าวอ่านซ้ำดุก เป่าเลยก็มาไม่เป่าดุก เป่าลูกเป่า ใจออกให้ปัญญาได้ปัญญากระจ่างเพิ่มมารัวๆใช่แล้วด้าว้าว ขอให้ลูกศิษย์ที่ง่ายๆเก่งขึ้นทุกวันทุกวัน3 2 1ปู้ปู้เลยนะ ปู้แบบออนไลน์อ่ะดึก เป่าใส่โทรศัพท์มาเหรอลูกเป่าแล้วนะ ขอให้ทุกคนจะเดินรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นไปนะจ๊ะเกิดใหม่ทุกวันนะลูกนะ ไปแล้วนะ อาจารย์จองหนึ่ง วู้ ไหม นี่ไงควันแห่งความเจริญเรื่องเราอุ้ยสวยจังเลยดูสิ ควันเรายังมองว่าสวยเลยโอ้โห โคตรเท่อะเฮ้ยนี่มันมิติไหนเดี๋ยวนี้ดูดิ เห็นไหม โอ้ยควีนเนี่ยมันคงมีความสุขจังเลย <laughs> มีความสุขที่จุดในโลกเลยอะดูดิอุ้ยทำไมควันมันเท่ขนาดนี้ลูกดูดินี่มันมิติไหนเดี๋ยวดู นะขนาดควันยังควินเลยเฮ้ยดูดิ เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ ชอบอ่ะ มีความสุขอ่ะ <laughs> ไปจุดเล่นที่บ้านดีกว่านะอุ้ยดูดิให้ดูแล้ว วันนี้เอาเค้กวันเกิดบ้านพี่พลอยด้วยเดี๋ยวดุกจ้าขอให้ดุกจะเดินรุ่งเรืองนะดุกนะ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันนะดุก เห็นไหมแล้วก็มีแต่ความดักไพศาลตลอดไปน้ำลายเปียกโทรศัพท์แล้วก็มาไอ้บ้า <laughs> โอ้ดูสิอุ้ยยังชอบควันอยู่เลยนะดุก โอ้ยควินนาวหมดจะแล้ว เย้ปรบมือเจง เฮ้ย โหน่ากินชะมัดเลยดูดิ เห็นไหม ควินมากไหวนะดุกนะ นี่นะตักให้ดูเลยตักให้ดูหนึ่งคำอุ้ยน่ากินอุ้ย อุ้ยจุยเอาเด้อดุกกินได้ดุกกินได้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  <laughs> มีใครติ้งต้องไม่ว่าคุย นี่มันคัสตาร์ดรสอะไรเนี่ย นี่มันครีมรสอะไรวะเนี่ยแปลกใหม่มาก <laughs> พี่บอยแต่กูบอยทำหิวตามเลย รักทุกคนเลยนะ วันนี้ตลกจริงๆเลยนะมีแต่ความสุข อิ่มล้นปีล้นจากข้างในนะ ทำไมครูฟินได้ขนาดนี้นะเนี่ย วันนี้มันวันอะไร วันนี้เป็นวันพิเศษทุกวันเป็นวันพิเศษช่างดีงามเหลือเกินนะทุก Happy for no reason มีความสุขต่อไปเรื่อยๆไม่มีเหตุผลจ้า ดีจังเลยดุก อ้าวอวยพรกันเท่านี้นะดุกนะ <laughs> แค่จะมา Happy Birthday นะดุกนะ Happy Birthday วันเกิดใหม่ของทุกคนนะดุกนะแล้วก็ตัดสินใจเกิดใหม่เสมอนะเหมือนควันเมื่อกี้ชอบมากเลย มีความสุขอะดุก <laughs> อะไรมันจะควินได้ขนาดนี้เลยดุกนะ ควินมะไขว่ดุกสุขใจอยู่กับซอสทั้งวัน ยิงดีด้วยนะแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดเจ้าดองกวางใจเจ้าดุกกวางนะดุกนะ ก็ดีใจนะดุกนะที่ ครั้งหนึ่งดุกได้มาเป็น private coaching กันกับครูนะดุกนะก็สนุกมากเลยนะเรามาไกลกันเหมือนกันนะดุกนะ จ้ะอวยพรทุกคนนะ ไปแล้วนะดุกนะขอให้ดุกจะเดินรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปไพศาลนะดุกแล้วก็ที่เจ้าเดียพิมพ์ก็คือจ่ายออกให้ปัญญาได้ปัญญากระจ่างมาเพิ่มรู้ๆอ่ะใช่ที่สุดยอดในโลกนะดุกนะ แหมจ่ายด้วยความรู้สึกไปก่อนนะดุกนะขอให้รู้สึกดีง่ายๆทุกวันใช่แล้วดุก ไปแล้วดุกคลอดมาจากพี่พลอยเลยเดี๋ยวนะ <laughs> ท้องลมก็มาเลย <laughs> ไอ้บ้าอีมันจริงๆจ้ะ ไปแล้ว ดักมากเลยโอ้ยควิน ควินควินควันควินควันเมื่อกี้ยังมายังอยู่มาไขว่ด้วยควินควันควินควัน ถ้าเดินกันด้วย เบ่งมากับมือก็มา <laughs> ไอ้บ้าตลก ดักดึกนะ ไปแจ๊ะ เฮ้ยโย